สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับหมาลี่อีกครั้งนะคะสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากวิดีโอก่อนๆที่ผ่านมา เพราะว่าในวิดีโอนี้จะไม่ได้สอนแค่คำศัพท์แล้ว จะสอนถึงการสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับความชอบในภาษาจีนกันค่ะ สำหรับประโยคสนทนาที่ใช้ถามเกี่ยวกับความชอบหรือว่าไม่ชอบในเรื่องต่างๆในภาษาจีนเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ แต่ที่ยากก็คือคำศัพท์นั่นเองค่ะคำศัพท์ที่ใช้พูดถึงความชอบในหมวดหมู่ต่างๆ MaLi จะแปะลิงก์ที่เกี่ยวข้องเอาไว้ที่ description box นะคะ เพื่อนๆจะได้ไปหาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องมาใช้ได้ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ประโยคที่ใช้สนทนาถึงความชอบในภาษาจีน ก็มาดูคำศัพท์กันก่อน จะได้อ่านออกแล้วก็แปลได้ มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะคำแรกอ่านว่า หนี หนี แปลว่า คุณ เธอ คำที่สองค่ะ วอ วอ ฉัน คำที่สาม สีฮวน สีฮวน ชอบ คำที่สี่ 什么什么 อะไร และคำสุดท้ายค่ะ มา มา ไหม ตอนนี้เราก็รู้คำศัพท์ที่จำเป็นในการถามถึงความชอบในภาษาจีนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูรูปประโยคกันเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการถามถึงความชอบได้หลากหลายรูปแบบมากๆ แต่ว่ามาลี่จะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เป็นประโยคที่จำง่ายๆให้ดูทั้งหมด3ประโยคด้วยกัน你喜欢จุดๆๆ吗你喜欢จุดๆๆ吗你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบมาแปลว่าไหม เรานะคะก็นำคำนามลงไปเติมลงในช่องว่างได้เลย ก็จะถามว่าเราชอบสิ่งนั้นไหม你喜欢什么จุดๆๆ你喜欢什么จุดๆๆ你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ什么แปลว่าอะไร คุณชอบอะไร ตรงช่องว่างนะคะ เราก็นำคำนามมาต่อท้ายได้เลย你喜欢จุดๆๆ什么你喜欢จุดๆๆ什么ประโยคนี้นะคะก็มีความหมายแปลว่าคุณชอบอะไรเหมือนกัน แต่ว่าคำที่ลงมาเติมลงในช่องว่างเนี่ยจะต้องเป็น verb ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ทราบวิธีการถามถึงความชอบในภาษาจีนแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็ไปดูตัวอย่างกัน ความจริงแล้วเนี่ยการถามถึงความชอบมันถามได้หลากหลายเรื่องมากๆเลย แต่ว่ามาลี่เนี่ยจะขอยกตัวอย่างให้ดูแค่4เรื่องเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างที่1การถามถึงกีฬาที่ชอบ 你喜欢运动吗？你喜欢运动吗？你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ运动นะคะเป็นคำนาม แปลว่ากีฬา มาแปลว่าไหม ประโยคนี้แปลรวมกันก็คือ คุณชอบกีฬาไหม คุณชอบเล่นกีฬาไหมนั่นเองค่ะ ถ้าจะตอบว่าชอบก็ตอบว่า喜欢แต่ถ้าไม่ชอบก็ตอบไปเลยค่ะว่า不喜欢สมมติว่าคู่สนทนาของเราตอบว่า喜欢ก็คือเขาชอบเล่นกีฬานั่นเอง เราอาจจะต้องถามเจาะลึกลงไปค่ะ จะได้เป็นการต่อบทสนทนาให้น่าสนใจยิ่งขึ้น你喜欢什么运动？你喜欢什么运动？你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ什么แปลว่าอะไร运动แปลว่ากีฬา แปลรวมกันก็คือ คุณชอบกีฬาอะไร B ก็ตอบกลับมาว่า我喜欢跑步和打篮球。我喜欢跑步和打篮球。我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ跑步แปลว่าวิ่ง和แปลว่าและ หรือแปลว่ากับก็ได้ค่ะ打篮球ก็คือการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนั่นเอง แปลรวมกันก็คือ ฉันชอบวิ่ง และเล่นบาสเกตบอล ตัวอย่างที่ 2 การถามถึงอาหารที่ชอบ你喜欢吃什么菜？你喜欢吃什么菜？你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่า ทาน什么แปลว่าอะไร菜แปลว่าอาหาร แปลรวมกันก็คือ คุณชอบทานอาหารอะไร我喜欢吃炒饭。我喜欢吃炒饭。我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่าการรับประทาน炒饭เป็นเมนูอาหารนะคะ แปลว่าข้าวผัด เพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องรู้ชื่อเมนูอาหารเอาไว้บ้างนะคะ จะได้เอาไว้ตอบเวลาถูกถาม หรือว่าจะได้รู้ว่าเวลาคู่สนทนาของเราพูดว่าเขาชอบทานเมนูนี้ มันแปลว่าอะไร ตัวอย่างที่ 3 การถามถึงวิชาเรียนที่ชอบ你喜欢学习汉语吗？你喜欢学习汉语吗？你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ学习แปลว่าเรียน汉语ก็คือภาษาจีน มาแปลว่าไหม แปลรวมกันก็คือ คุณชอบเรียนภาษาจีนไหม ถ้าชอบเรียนภาษาจีนก็ตอบได้เลยค่ะว่า喜欢แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถพูดว่า不喜欢และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ การถามถึงสีที่ชอบ你喜欢什么颜色？你喜欢什么颜色？你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ什么แปลว่าอะไร颜色แปลว่าสี แปลรวมกันก็คือ คุณชอบสีอะไร我喜欢蓝色我喜欢蓝色我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ蓝色ก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ ฉันชอบสีฟ้า谢谢มาลี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมไปกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของมาลี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย